กระเฉดครับ ผมอยากรู้ว่ากระเฉดคิดกับผมยังไงล่ะครับ
เวลาที่กระเฉดไม่ได้วาดรูป กระเฉดก็จะคิดถึงต่วยตลอดเลยค่ะ
แต่ผมไม่เคยคิดถึงการวาดรูปเลยนะครับ
ไม่ใช่นะคะ กระเฉดหมายถึง กระเฉดคิดถึงต่วยบ่อยมากๆเลยนะคะ ชอบตอนที่เราแวะกินขนม กินข้าวด้วยกัน
เหมือนกันเลยครับ ผมก็ชอบกินขนมกินข้าวมากๆเลยเนอะ
ไม่เนาะสิ ไม่เนาะ ต่วยคะ กระเฉดจะขอพูดเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าต่วยไม่ตั้งใจฟังดีๆ กระเฉดจะขอไม่พูดแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คืออะไรครับค่ะ
ควาย มึงอะควาย มึงอะโคตรหยาบคาย กูแม่งเบื่อมึงชิบหาย เอาแต่หยอกกูเล่นคิดว่ากูเป็นเพื่อนเล่นมึงหรือไง แม่งเอ้ย
ไม่เป็นไรนะต่วย นายจะยังมีเราเสมอ
เวลาไหนที่กระเฉดไม่ได้วาดรูป กระเฉดก็จะคิดถึงต่วยตลอดเลย วันนี้กระเฉดเลยอยากจะขอโอกาส บอกอะไรต่วยหน่อยได้ไหมคะ
เป็นแฟนกันนะ
แล้วต่วยจะชิงพูดก่อนทำไมล่ะคะ ขี้แกล้งอ่ะ
ก็รู้นะครับว่ากระเฉดจะพูดอะไร กระเฉดครับ ผมรักกระเฉดนะครับ ผมอยากอยู่เคียงข้างและปกป้องไปตลอดเลยครับ
กระเฉด กระเฉดขอให้ได้เป็นคนพูดอะไรก่อนบ้างได้หรือเปล่าคะ
ได้เลยครับ
ต่วยคะ ต่วยเป็นคนใจดีมากเลยนะคะ
กระเฉดนี่ยังพูดตะกุกตะกักอยู่เหรอครับ
ต่วยคะ เราคบกันแบบจริงๆได้หรือเปล่าคะ
ครับ ได้ครับ ได้เลย